สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมา test ระบบแล้วก็รีวิวกล้องตัวนี้นะครับเป็น PENTAX นะครับ Digital I-10 นะครับกล้องตัวนี้ก็ทำงานเต็มระบบนะครับเพื่อนๆ body โดยรวมก็จะเปื้อนแบบเหมือนเปื้อนแบบ เหมือนเป็นสีหรือว่าเป็นเครื่องสำอางนะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าด้านหน้าก็ยังดูสวยอยู่นะเพื่อนๆนะครับ จะมีสายคล้องข้อมือนะครับแล้วก็มี แบตเตอรี่นะครับ มีแบตเตอรี่ให้แล้วก็มี memory card ให้2 จิกนะครับ ใส่แบตเข้าไปล็อกแน่นสนิทดีนะครับวิธีการเปิดก็คือกดตรงนี้นะครับ ถ้าเราใส่แบตเตอรี่เข้าไปใหม่เขาก็จะให้ตั้งค่าวันที่ถ้าไม่ตั้งก็กดข้ามได้เลยนะครับ กล้องก็ทำงานเต็มระบบปกตินะครับการซูมเข้าซูมออกก็ปกติดีนะครับซูมได้รวดเร็วเลยนะเพื่อนๆนะครับเลนส์สวยใสดีจอก็เห็นได้ชัดนะครับวิธีการถ่ายก็คือกดลงไปก่อนครึ่งหนึ่งนะครับกล้องก็จะล็อกโฟกัสให้แบบนี้แล้วก็กดลงไปอีกทีหนึ่งนะครับย้ำลงไปนะครับ กล้องก็จะถ่ายให้นะครับแฟลชก็ติดดีนะเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ถือว่าชาร์จแฟลชได้รวดเร็วเลยนะครับ ได้รูปภาพที่สวยอย่างแน่นอนเลยนะครับกล้องตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้แฟลชนะครับ ส่วนถัดมาถ้าเราจะเปลี่ยนโหมดเพื่อนๆก็เข้าตรงคำว่าโหมดแล้วก็สามารถเลือกโหมดได้เลยนะครับถ้าถ่ายคนก็แนะนำให้ใช้ที่โหมดถ่ายรูปคนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่การถ่ายวิดีโอนะครับก็กดเข้าไปที่โหมดการถ่ายวิดีโอนะครับ ก็ กดถ่ายเหมือนกดถ่ายรูปเลยนะครับกล้องก็จะเริ่มบันทึกให้นะครับ สามารถซูมเข้าซูมออกได้นะครับในการถ่ายวิดีโอนะครับ ถ้าบันทึกเสร็จแล้วก็กดที่ปุ่มลั่นชัตเตอร์เหมือนเดิมนะครับกล้องก็จะบันทึกให้นะครับ ถัดมานะครับก็จะพามาดูที่การดูรูปภาพนะครับก็กดเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีรูปภาพ ที่ผมถ่ายไปเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวจะไปถ่ายเพิ่มเติมแล้วก็จะแนบรูปภาพไปให้เพื่อนๆนะครับแต่ถ้าอยากดูนอกเหนือจากที่ผมถ่ายก็สามารถเข้าไปดูได้ใน Instagram นะครับโดยพิมพ์ชื่อรุ่นกล้องตัวนี้เข้าไปได้เลยนะครับ ถ้าจะกลับมาโหมดถ่ายรูปก็แตะที่ปุ่มลั่นชัตเตอร์เบาๆนะครับแต่จะตั้งไว้ที่โหมด auto ไว้ให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเมนูนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเลือกตั้งค่า ต่างๆได้นะครับ ก็จะมีการตั้งค่าหลายอย่างเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะพวกลบรูปภาพนะครับเปิดปิดแฟลชถ่าย macro ตั้งเวลาถ่ายนะครับ ตัวนี้ก็จะจับใบหน้าถ่ายนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลขว่าถ่ายรูปได้กี่รูปนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับกล้องตัวนี้ถ้าผมพูดขาดตกบกพร่องตรงไหนนะครับพูดตรงไหนไม่ชัดเจนพูดเร็วไปเพื่อนก็สามารถเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน Google หรือว่า จะเข้าไปดูใน YouTube ก็ได้นะครับสำหรับผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ